อนิสงของกายะ,ะตาสติในยะที่สองพิกขุทั้งหลายกายะ,ะตาสติอันพิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญแล้วกวระทําให้มากแล้วกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไปในส่วนวิช,ชาย่อมหลังลงในภายในของพิกขุนั้นเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่งถูกต้องด้วยใจแล้ว แม่น้ำน้อยสายใดายสายหนึ่งซึ่งไหลไปสู่สมุทรย่อมอย่างลงในภายในของผู้นั้นฉะนั้นทิกขูทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วเป็นไปเพื่อความสังเวชมากเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเป็นไปเพื่อความเกษมจากโยคะมากเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะ เป็นไปเพื่อได้ยาณทัศนะเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชาและวิมุตติทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะ,ะตาสติทิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลอบรมแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวชมาก ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากย่อมเป็นไปเพื่อความเกษมจากโยคะมากย่อมเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะย่อมเป็นไปเพื่อได้ยาณทัศนะย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชาและวิมุตติภิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบแม้วิตกวิจาร์ก็สงบทำที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชาแม้ทั้งสิ้นก็ถึงความเจริญบริบูรณ์ทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะ,ะตาสติที่ขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วแม้กายก็สงบ แม้จิตก็สงบแม้วิตกวิจาร์ณก็สงบธรรมที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชาแม้ทั้งสิ้นก็ถึงความเจริญบริบูรณ์พิขุทั้งหลายธรรมข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วประธรรมให้มากแล้วอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นได้เลยและอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้ รมข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติพิกุทั้งหลายทมข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นได้เลยและอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้พิคุทั้งหลายทมข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้ว ประธรรมให้มากแล้วกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญภัยบูญยิ่งทมข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะ,ะตาสติที่ขูทั้งหลายทมข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วประธารมให้มากแล้วกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้นและกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญภัยบูญยิ่งทิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระธรรมให้มากแล้วย่อมละอวิชชาเสียได้วิชาย,ย่อมเกิดขึ้นย่อมละอัตสมิมาณะเสียได้อนุสัย,ย่อมถึงความเพิกถอนย่อมละสังโยเสียได้ ทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติพิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมละอวิชาเสียได้วิชาย่อมเกิดขึ้นย่อมละอัศมิมาณะเสียได้อนุสัยย่อมถึงความเพิกถอนย่อมละสังโยชน์เสียได้พิขุทั้งหลาย ทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความแตกฉานแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่ออนุปาธาปริมิพานทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะขะตาสติภิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อความแตกฉานแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่ออนุปาธาปรินิพานพิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกวระทธาให้มากแล้วย่อมมีการแทงตลอดธาตุมากหลายย่อมมีการแทงตลอดธาตุต่างๆย่อมมีความแตกฉานในธาตุมากหลายทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะคตาสติ พิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีการแทงตลอดาธาตุมากหลายย่อมมีการแทงตลอดาธาตุต่างๆย่อมมีความแตกฉานในาธาตุมากหลายพิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปฏิผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำสกะทาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้งทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะขะตาสติทิ่ขูทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกวรธรรมให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อทำโสดาปฏิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำสกะทาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอรหัตตผลให้แจ้งทิ่ขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาย่อมเป็นไป เพื่อความเจริญแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความไพยบูร์แห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแน่นหนาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพยบูร์ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้งย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดินย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามากย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็วย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเบาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริงย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไวัย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาช่่ำแรกกิเลสทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติที่ขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความไพยบูรณ์แห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแน่นหนาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพยบู์ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้งย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดินย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามากย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็วย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเบาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริงย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาวัยย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาช่ำแรกกิเลสทิขุทั้งหลายชนเหล่าใดไม่บริโภคกายะคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าย่อมไม่บริโภคอมตะทิขุทั้งหลายชนเหล่าใดบริโภคกายะคตาสติชนเหล่านั้น ชื่อว่าย่อมบริโภคอมตะพิขุทั้งหลายกายะคตาสติ ah อันชนเหล่าใดไม่บร TA. ิโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่บริโภคแล้วภิขุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้วพิขุทั้งหลาย กายคตาสติของชนเหล่าใดเสื่อมแล้วอมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าเสื่อมแล้วภิขุทั้งหลายกายคตาสติของชนเหล่าใดไม่เสื่อมแล้วอมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่เสื่อมแล้วพิขุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้วอ,อ, an, ah อมตตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้ว ภิขุทั้งหลายกายะคตาสติอัญชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้วภิขุทั้งหลายชนเหล่าใดประมาทกายะคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าประมาทอมตะภิขุทั้งหลายชนเหล่าใดไม่ประมาทกายะคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่ประมาทอมตะภิขุทั้งหลาย กายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมพิขุทั้งหลายกายคตาสติอัญชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมพิขุทั้งหลายกายคตาสติอัญชนเหล่าใดไม่ซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่ซ่องเสพแล้ว พิกุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้วพิกุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดไม่เจริญแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่เจริญแล้วพิกุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดเจริญแล้วอมตะชื่อว่า อันชนเหล่านั้นเจริญแล้วพิกุทั้งหลายกายะตาสติอันชนเหล่าใดไม่ทำให้มากแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ทำให้มากแล้วพิกุทั้งหลายกายะตาสติอันชนเหล่าใดทำให้มากแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นทำให้มากแล้วพิกุทั้งหลาย กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่งอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่งภิกุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งภิกุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่กำหนดรู้แล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่กำหนดรู้แล้วพิขุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดกำหนดรู้แล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นกำหนดรู้แล้วพิขุทั้งหลายกายยตาสติอันชนเหล่าใดไม่ทำให้แจ้งแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ทำให้แจ้งแล้วพิขุทั้งหลาย กายคะะตาสติอันชนเหล่าใดทำให้แจ้งแล้วอมาตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นทำให้แจ้งแล้วดังนี้